มา อีกรอบนะคะน้องๆ ลุ้นให้ตาแฉะไปเลยเนาะ <laughs> ไม่ว่าน้องๆไม่ว่าใครพิตาลายเลยนะ จะลุ้นยังไงแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะจะได้มาลืมนะคะน้องๆค่ะแต่ก็ดูพี่ให้จบหน่อยนะ กดไลค์พี่หน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยนะ นะคะพี่จะได้มีกำลังใจทำ อดหลับอดนอนง่วงนอนแค่ไหนพี่ก็ทำได้ ถ้าน้องๆมีน้ำใจกับพี่นะโอ้ไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ดีเนาะ ใครๆก็มีน้ำใจทั้งนั้นแหละค่ะน้องๆพี่ขอโทษนะถ้าพูดผิดนะ อืมยังไงก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละเห็นใครเข้ามาเขียนพิมพ์ชื่อพี่นะโอ้ยพี่ดีใจติดใจอยากจะตอบไปบางครั้งอะตอบไม่ทันหรอกค่ะตามองไม่นี่หรอก นะ จะว่าพี่เลยนะคะ ถ้าพี่ตอบไม่ทันหรือว่าอะไรเงี้ยตาพี่มันเพ่งเพ่งมากไม่ได้จริงปวดจนได้หลีนะ ปวดตานะขนาดใส่แว่นตาพี่ยังเปิดจ้องเลยอะ ปวดขึ้นนี่เลยอะพี่จะพยายามทำแต่เลขอันเนี้ยแต่ถ้าพี่เข้าไปอะ ถ้าน้องพี่ถ้าพี่ไม่ได้ตอบนะ <coughs> หรือว่าตอบไม่ทันพี่ก็ขอโทษด้วยก็จะได้แต่ละตัวนะคะน้องๆ เข้าไปกันหมดแล้วไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว กว่าจะได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวก็เขียนผิดเดี๋ยวก็เขียนถูกพี่ก็ลบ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 อยู่นั่นน่ะโอ้ย จนปวดหัวจน อยากจะด่าตัวเองอะ เนาะ น้องๆสวัสดีทักทายอะไรงี้พี่ดีใจดีใจนะ นะพี่ดีใจมากเลยจากตอบไปวันนี้ไม่ไหวจริงๆช่วงลุ้นดาววีน่ะ ตายแล้วพี่ทำไอ้นี่พี่ยังมือหล่นมือหล่นเลย พยายามไอ้นี่ก็เลยเออ ตั้งสติเขียนให้มันเสร็จๆแล้วๆเนาะ ที่เราทำไว้อะ อืมมัวแต่ลุ้นหวยตั้งแต่วันๆอะตอนกลางวันลุ้นหวยไม่ทำอะไร พอมาตอนช่วงหลังๆนี่มาลุ้นดาววีเนี่ย พี่พี่ง่วงมากนะง่วงจนตาตาไม่นี่ลืมไม่ขึ้นถ้าไปจิ้มลองเลย สวัสดีค่ะน้องๆทักมาพี่ตายพี่ตายเลยพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ค่ะ สวัสดีคำเดียว ห้านาทีมันก็พอได้เนาะ เขายังไม่ไปไหนเนาะ แต่เวลาน้องๆเขียนมาน่ะพี่จะเขียนตอบสิมันจะแย่เนาะ เออ คนมันตาลืมตาไม่ขึ้นยังไงพี่ก็ขอโทษพี่ดีใจด้วยนะ ดีใจกับคนปังด้วยนะ พี่รักทุกคนเลยนะโหเชียร์พี่พี่อ่านพี่จ้องโอ้ยดีใจ ตาลืมไม่ขึ้นหรอกแต่ก็จ้อง ต้องจ้องอ่ะจ้องดูโอ้ย ภูมิใจยังเย่เย่ในใจเลยโอ้ยดีนะยังเข้า พี่กลัวจะไม่เข้าเลย อาทิตย์นี้ไม่หลุดนะคะน้องๆดีเนาะดีเนาะ อาทิตย์นี้ยังไม่หลุดเนาะ ก็ยังพอเข้าอยู่ใช่ไหม วิแต่ดาวเมื่อคืนดาวดาววีเมื่อคืนหลุดอยู่นะเนาะ ก็มาเข้านู่นดาวไอ้นี่เรา หกแปดแปดปังปังโอ้สุดยอดสุดยอดพี่พี่ชอบจังเลยเลขหามนี่ชอบมาก ชอบ แถมเล่นที่ใดได้ทุกทีอ่ะพี่ชอบ โอ้สุดยอด หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็มาหกแปดแปดเมื่อคืนโอ้โห รักเธอจังนะเลขหาม พี่กลัวจะไม่หามสิคืนนี้ นะ กลัวจะไม่หาม ถ้าหามคือสลับตัวเนาะ แต่จะไม่หามหน้าหามหลังนะจะหามกลางเลยนะ หาบเลยนะ เป็นเลขหาบเลยนะ ไม่ได้หามอย่างเดียวนะหาบเลยนะ โอเคนะคะน้องๆดูให้ชัดๆนะคะ อันนี้หุ้นเรา น้องๆขอมาพี่เหนื่อยพี่ก็อดเอาทนเอาเนาะเพื่อน้องๆรักไงคะ อยากให้น้องปังๆ แต่วันนี้ก็ปังนะชุดแยกเอ้ยชุดรวมเราเนาะ พี่มาแยกช่วงบ่ายๆนี่เองช่วงเรา นี่เนาะใช่ไหมไม่ใช่เอ็นชุดนี้เนาะ เอนั่นอะ ช่วงช่วงเย็นช่วงดึกน่ะ โอ้ปังนะปังนะไม่รู้กี่เด้งเนาะ พี่พี่นั่นน่ะมากเลย คือชุดอะไรนะชุดเอของเอ ไอ้นั่นน่ะพี่ทำยากเออพี่จะบอกนะ ถ้าถ้าพี่ลงให้นะของ ของ อะไรนะ ลาวสตาร์วีเนาะ เข้ายากมากน้องค่ะพี่สังเกตเข้ายากมาก เห็นไหมวันนี้เข้าแต่รูดตัวเดียวศูนย์ พี่เชื่อเลยว่าพี่ทำไม่ได้จริงๆแต่พี่ก็ลองทำอีกนะพี่ก็ยังฝืนทำอยู่นะวันนี้นะ ลองดูนะคะน้องๆถ้าเล่นก็วิ่งรูด ตัวละบาทสองบาทไม่ต้องเยอะนะคะน้องๆ เพราะว่าพี่ก็ทำลงไปว่าวันไหนมันจะเข้าวันไหนมันจะปัง โอ้โห ทำเป็นเดือนพี่ไม่เห็นมันเจาะเข้าสามตัวหรืออะไรอะไรเลยเนาะ พี่ทำน่ะอาทิตย์นี้แหละยังไม่เห็นนี่เลย จะเข้าอยู่รูดสักตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะ ว่าจะเข้าไหมพี่ทำอยู่เดี๋ยวลงให้ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะนะ ดูกันแล้วก็ แคปหน้าจอไว้ก็ประมาณนี้แหละค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ